要长相守，也要听此刻虫鸣。
แล้วโอเยี่ยนสิงล่ะ ทำไมเขาอยู่ที่นี่
อาจารย์เจียนอยากรู้ความเป็นไปของข้า ด้วยความเป็นห่วงจึงให้โอเยี่ยนสิงมาหาข้า จริงสิท่านโหท่านยังจำเจ้าหน้าที่ชันสูตรคนนั้นได้ไหม เขาชักนำให้ข้าสงสัยในตัวท่าน ที่จริงแล้วโอเยี่ยนสิงเป็นคนพาเข้ามา แต่จากที่ข้ารู้จักโอเยี่ยนสิงเขาไม่มีทางจงใจกระทำเพราะฉะนั้นข้าสงสัยว่าเขาถูกคนอื่นหลอกใช้ และคนที่ทำให้เขาถูกหลอกใช้โดยไม่รู้ตัว นั่นคงมีเพียงคนสกุลโอ
อ๋อ เจ้าก็เลยสงสัยว่า คนร้ายตัวจริงที่ฆ่าแม่เจ้าคือคนสกุลโอเหรอ
ข้าก็เพียงแค่คาดเดา
ต้องขอบใจเจ้าหูหยินข้าตกอยู่ในอันตรายเจ้ายื่นมือเข้ามาช่วย
หยงผิงโห ไม่ขอปิดบัง เจ้าหน้าที่ชันสูตรที่ทำให้ฮูหยินเข้าใจท่านผิดข้าเชิญมาเอง เป็นความสะเพร่าของข้า อย่าเข้าใจฮูหยินสุยผิด
ข้าเชื่อใจหูหยินข้า แต่ไม่เชื่อใจคนสกุลโอ
ท่านเข้าใจข้าผิดได้เต็มที่ แต่อย่าหวังท่านให้อภัยฮูหยินสุย ที่ร้อนใจเพราะสืบหาความจริง
เรื่องของข้าสามีภรรยา คนนอกไม่จำเป็นต้องยุ่ง
คุณชายโอ ช่วงเวลานี้ขอบคุณที่ท่านดูแล ข้าและท่านโหจะกลับบ้านแล้ว
ที่จริงแล้ว เจ้าอ้างอิงหนังสือยา เจ้าก็ไปจัดสกุลสุยได้แล้ว ทำไมจะต้องลำบากลำบน ต้องมาทนเหนื่อยยากในที่แบบนี้ด้วย
ข้าจะเดินจากไปพร้อมหนังสือหย่าได้ยังไง ข้าไม่มีวันไป ข้ายังต้องรอท่านกลับมา
อ๋อจริงสิ คนชุดดำพวกนั้นน่ะ เป็นใครกันเหรอ ที่นี่เกิดเรื่องอะไรขึ้น
คนชุดดำพวกนั้น เขาไม่ทราบว่าพวกเขาเป็นใคร เพียงแต่ผู้ดูแลรองของที่นี่ถูกคนซื้อตัว มีเจตนาทำร้ายข้า ผู้ดูแลหลักจึงทำการจับกุมเขา ตอนที่พวกเรากำลังจะถามถึงคนบงการ เขาก็ถูกธนูยิงตายในดอกเดียว
คนชุดดำพวกนั้น จ้องเล่นงานเจ้า พวกเขาจะเอาชีวิตเจ้านะ
要长相守，也要听此刻虫鸣。
อืมอืม อืม น้ำ น้ำ อืม เฮ้ย ซิวหลัน จะมาอยู่นี่ได้ยังไง ข้าผิดเอง เพราะลมชั่ววูบของข้า ตันหยางเจ้าตีข้าก็ได้ด่าข้าก็ดีแต่อย่าเมินข้าเลยนะ เฮ้ยนี่นะนี่
เอาละเอาละ ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสักหน่อย เหตุใดท่านพี่ถึงต้องทำถึงเพียงนี้ รีบพยุงคุณชายห้าขึ้นมา หากให้คนนอกได้มาเห็นภาพนี้แล้วก็ ไม่เป็นที่น่าขบขันแย่หรือยังไง
คุณชายห้า
ตันหยาง ได้โปรดเชื่อใจข้า ในใจข้าในสายตาของข้ามีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดกาล เมื่อคืนเป็นเพียงการเข้าใจผิดจริงๆ
ใช่เจ้าค่ะฮูหยิน เมื่อคืนคุณชายห้าดื่มจนเมาเข้าใจผิดคิดว่าบ่าวเป็นฮูหยิน ถึงได้ ฮูหยินกรุณาลงโทษด้วย
เอาละเอาละ ดูเจ้าตกใจเข้าสิ รีบลุกขึ้นเถอะ ในเมื่อเจ้ากับคุณชายห้าร่วมเตียงกันแล้ว ข้าจะทำให้เจ้าลำบากได้ยังไงกันล่ะ ข้าไม่เพียงไม่ลงโทษเจ้า ข้าจะยกเจ้าเป็นนายหญิงเล็กด้วย นับจากวันนี้ เจ้ามารับใช้คุณชายห้าด้วยกันกับข้าเถอะ
ขอบคุณบุญคุณจากฮูหยิน
อ๋อ จริงสิ เจ้าและเสี่ยวเตี๋ยรู้จักกันมาหลายปีแล้ว ผู้อื่นรับใช้เจ้าคงจะไม่คุ้นชิน เช่นนั้นก็ให้เสี่ยวเตี๋ยเป็นสาวใช้ส่วนตัวของเจ้าก็แล้วกัน
เจ้าค่ะฮูหยิน
ท่านพี่ ข้าจัดการเช่นนี้ เหมาะสมหรือไม่
ข้าสาบานต่อไปจะไม่ทำเรื่องเหลวไหลเช่นนี้อีก
คุณชายห้าท่านโหกลับมาแล้วเจ้าค่ะอยู่หน้าประตูแล้ว
ท่านพี่รีบไปต้อนรับท่านโหเถอะ ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบาย ไม่ไปต้อนรับหน้าประตูก็แล้วกัน
เจ้าพักผ่อน ให้มากๆนะ
พวกเจ้าก็ออกไปเถอะ
เจ้าค่ะฮูหยิน
เจ้าค่ะฮูหยิน